ผมมีปัญหาเป็นโรคเก๊าท์ครับ เดิมทีผมมีอาการปวดบวมแล้วมันก็แดงแล้วก็ปวดตามข้อมากๆ จนทำให้ผมใส่รองเท้าไม่ได้นะครับ ไปทำงานก็ไม่ได้เลยในเวลานั้น แต่หลังจากที่ผมได้ มา ทดลองทาน ดีเก๊าท์นะครับ ผ่านไปแค่ 2 กล่องนะครับ อาการปวดบวมแดงที่เป็นอยู่มันลดลงไปนะครับ แล้วกรดยูริกก็ลดลงไปด้วยนะครับ แล้วก็อาการทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น ผมเริ่มใส่รองเท้าได้ เริ่มมีชีวิตเหมือนปกติ แล้วที่สำคัญผมกลับไปทำงานได้เหมือนเดิม มีรายได้กลับเข้ามานะครับ ในวันนี้ ผม ขอบคุณดีเก๊าท์แล้วก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ ดีเก๊าท์ช่วยผมได้จริงๆ ขอบคุณมากครับ
เก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และ Ganoderma lucidum หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ